สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับวันนี้พบกับคุณครูสุรศักดิ์แสนคำนะครับในการ บรรยายเนื้อหารายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้เราจะไป บรรยายในเนื้อหาสาระภูมิศาสตร์นะครับซึ่งคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับทวีปแอฟริกานะครับซึ่ง มีฉายาว่าเป็นกาลทวีปนะครับก็คือทวีปแห่งความมืดดำนะครับ วันนี้นะครับทวีปแอฟริกานะครับจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไป รับชม รับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารับฟังนะครับคำบรรยายสรุปสภาพทั่วไปของทวีปแอฟริกานะครับเกี่ยวกับที่ตั้งขนาดและอาณาเขตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับ ที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปแอฟริกานั้นต้องมีความแตกต่างจากทวีปอื่นนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟัง และมาชมพร้อมๆกันนะครับซึ่งใน คำบรรยายนี้ครูก็จะมีภาพประกอบนะครับของแต่ละสไลด์นะครับซึ่งภาพประกอบนั้นอาจจะมี นะครับบางภาพที่ครูนำมานะครับจาก การ search ใน Google Search นะครับหรือเป็นภาพประกอบจากอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งนักเรียนสามารถที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปพร้อมกันเลยนะครับ แอฟริกานะครับ เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกรองจากทวีปเอเชียนะครับทั้งในแง่ของขนาดพื้นที่และจำนวนประชากร โดยมีพื้นที่นะครับประมาณ สามสิบจุดสาม ล้านตารางกิโลเมตรนะครับรวมทั้งมีเกาะต่างๆที่อยู่ข้างเคียงคิดเป็นพื้นที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกทั้งหมดนะครับ และนับเป็นพื้นที่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นดินทั้งหมดนะครับ ทวีปแอฟริกาถูกล้อมรอบด้วยทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับทางตอนเหนือคลองสุเอซ และทะเลแดงบริเวณคาบสมุทรไซนายนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือมหาสมุทรอินเดียทางตะวันออกมหาสมุทรแอตแลนติกทางตะวันตกเกาะมาดากัสการ์นะครับและเกาะเล็กๆนะครับ รอบๆ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทวีปแอฟริกานะครับประกอบด้วย ห้าสิบสี่ รัฐเอกราช แปด ดินแดนและ สอง รัฐที่ยังไม่ถูกยอมรับนะครับ คุณครูขอเน้นย้ำตรงนี้นะครับแอฟริกาประกอบด้วย ห้าสิบสี่ รัฐเอกราช แปด ดินแดน และ สอง รัฐที่ยังไม่ถูกยอมรับโดยสหประชาชาติโดยพฤตินัย และแอนจีเรียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปนะครับแอนจีเรียนะครับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา ส่วนไนจีเรียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดนะครับไนจีเรียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุด ประเทศในทวีปแอฟริกาได้ร่วมมือกันจัดตั้งสหภาพแอฟริกาขึ้น มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ อาดิสอาบานานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพประกอบที่ครูได้นำมานะครับเป็นภาพประกอบทั่วไปถ้าพูดถึงแอฟริกาแล้วนักเรียนจะนึกถึงสารคดีสัตว์โลกใช่ไหมครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วนักเรียนก็จะรับชมนะครับ รับฟังกันในทางสื่อต่างๆนะครับในทีวีนะครับตอนเด็กๆคุณครูเคย ดูสารคดีสัตว์โลกนะครับคุณครูจะชอบดูมากนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในแอฟริกานะครับเดี๋ยวเราไป รับฟังรับชมกันในสไลด์ต่อไปเลยนะครับ พื้นที่นะครับแอฟริกามีพื้นที่ สามสิบล้าน สามแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือประมาณนะครับสิบเอ็ดล้านนะครับเจ็ดแสนสามหมื่น ตารางไมล์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอันดับสองของโลกนะครับ ประชากรของทวีปแอฟริกานะครับมีประชากรค่อนข้างหนาแน่นนะครับเป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับ ซึ่งมีประชากรอยู่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ แปดหมื่นห้าร้อยสิบ คนนะครับอันนี้จากการสำรวจในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นอันดับสองของโลกนะครับคุณครูคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับการควบคุมจำนวนประชากร นะครับ ของทวีปแอฟริกานะครับเนื่องจากระบบอนามัยหรือการควบคุม จำนวนประชากรอาจจะมีปัญหาในส่วนนี้นะครับก็ทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งก็ ถ้าหากมองเป็นระดับโลกแล้วก็จะเห็นว่าแอฟริกาเป็นประเทศที่หลายประเทศ แอฟริกาเป็นทวีปที่หลายประเทศมีความยากจนนะครับ ความหนาแน่นของประชากรนะครับคิดเป็น สามสิบหกจุดสี่ คนต่อตารางกิโลเมตรนะครับหรือประมาณ เก้าสิบสี่ คนต่อตารางไมล์นะครับ จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ก็คืออำนาจซื้อ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาของแอฟริกาประทานโทษนะครับ จี ดี พี หรืออำนาจซื้อของแอฟริกาอยู่ที่ หกจุดแปดสี่ ล้าน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้สำรวจเมื่อประมาณคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในไตรมาสที่สี่นะครับ จี ดี พี นะครับราคาตลาดนะครับ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสำรวจประมาณคริสต์ศักราช นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับอยู่ในอันดับที่ห้านะครับ จี ดี พี ต่อหัวนะครับ จี ดี พี ต่อหัวประชากรของแอฟริกานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสำรวจประมาณคศ นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ในอันดับที่หกนะครับ ส่วนศาสนานะครับในแอฟริกาจะมีการแยกศาสนาเป็นดังนี้นะครับศาสนาคริสต์มีคนนับถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ศาสนาอิสลามมีคนนับถือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ศาสนาพื้นเมืองนะครับหรือความเชื่อพื้นเมืองทั่วไปนี่มีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นบ้านเราพื้นเมืองก็คือพวกการคนที่นับถือผีสางเทวดานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนไม่มีศาสนาเลยนะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคุณครูจะได้แสดงภาพประกอบให้เห็นนะครับ ในส่วนของที่ตั้งขนาดพื้นที่ของแอฟริกาโดยสรุปนะครับใน มุมด้านขวาของสไลด์นี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดู นะครับ อาณาเขตของทวีปแอฟริกานะครับอาณาเขตของทวีปแอฟริกา และก็จุดที่เป็นที่สุดของแอฟริกานะครับซึ่งครูจะได้แสดงให้ดูในสไลด์นี้นะครับ จุดเหนือสุด ก็คือแหลมบองนะครับ แหลมบองอยู่ในรัฐบีซีเอชประเทศตุนิเซียนะครับจุดใต้สุดคือแหลมอากาลัสนะครับ อยู่ใน เวสเทิร์นแคปของแอฟริกาใต้นะครับ อยู่ในรัฐเวสเทิร์นแคปของประเทศแอฟริกาใต้นะครับจุดตะวันออกสุด แหลมแฮฟูนนะครับอยู่ใน รัฐฟุลแลนด์ของประเทศโซมาเลียนะครับจุดตะวัน ตกสุด ก็คือแหลมเวิร์ดนะครับ อยู่ในรัฐดากาประเทศเซเนกัลนะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุดก็คือยอดเขา คีโบนะครับอยู่ใน เขาคิริมันจาโรนะครับซึ่งเป็นเขาที่สูงที่สุดในแอฟริกานะครับ ยอดเขาคีโบนะครับอยู่ในเทือกเขาคิริมันจาโรนะครับหรืออยู่ใน เขาคิริมันจาโรหรือภูเขาคิริมันจาโรที่รู้จักกันนะครับอยู่ในประเทศแทนซาเนียนะครับ เกาะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเกาะมาดากัสการ์นะครับซึ่งเกาะมาดากัสการ์นี่ก็มีความอุดมสมบูรณ์มากมีทรัพยากรสัตว์ป่าทรัพยากรป่าไม้นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุดของโลกแห่งหนึ่งก็ว่าได้นะครับซึ่งอยู่ในประเทศมาดากัสการ์นั่นเองนะครับ แม่น้ำที่ยาวที่สุดก็คือแม่น้ำไนล์นะครับ แม่น้ำไนล์อยู่ในอียิปต์นะครับซึ่งคุณครูไม่ได้แสดง ในคำภาพประกอบแม่น้ำไนล์ให้นักเรียน ได้ชมกันในสไลด์นี้นักเรียนก็สามารถไป ใช้ Google Search นะครับหรือไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะครับ ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุด ก็คือทะเลทรายซาฮารานะครับซึ่งครูได้แสดง ภาพนะครับ รูปโลกข้างบนนะครับเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมของทวีปแอฟริกานะครับ แล้วก็ มีครูได้แสดง เทือกเขาหรือภูเขาคิริมันจาโรให้นักเรียนดูนะครับซึ่งมียอดเขาคิริโบนะครับอยู่ด้านบนนะครับและก็แสดงภาพทะเลทรายซาฮารานะครับซึ่งเป็นทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกานะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะครับ ที่คุณครูได้นำมาถ่ายทอดและนำมาบรรยายให้นักเรียนได้รับฟังในวันนี้ ในระดับหนึ่งนะครับถ้านักเรียนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนักเรียนก็สามารถไปศึกษาค้นคว้าได้ โดยใช้ Google Search นะครับหรือโดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เรียนสามารถเรียนรู้ได้ในโลกยุค globalization นี้นะครับ ในครั้งต่อไปครูจะได้นำเอาสาระความรู้ที่ดีๆนะครับมีประโยชน์กับนักเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนในรายวิชานะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับในสาระภูมิศาสตร์ มา ให้นักเรียนได้รับฟังรับชมนะครับในครั้งต่อไปนะครับ และคุณครูจะได้พัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปนะครับครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์นะครับขอบใจนักเรียนทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ